พื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยเนาะสาวรอบนี้จุกจึ้งถึงใจ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่าง ลองกันแล้วมาลองอีก ยังไม่ลองมาลองกันดูจ้า
สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปตีกอล์ฟกันสักหน่อยนะคะ กับเกม Super Golf Drive นั่นเองเนาะด้วยงบในวันนี้เนี่ยที่พาเพื่อนๆพกกันมาก็หลักร้อยเบาๆกรุบๆนะจ๊ะเริ่มต้นกันสักห้าบาทก่อนเนาะหมุนจวดไปยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ ได้ตังค์ได้กำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆเพิ่ม bet ขึ้นไปอีก และถ้าว่าตังค์ของเราลดลงก็จะลด bet ตามลงไปด้วยจ้า งานนี้มาลุ้นกันดีกว่าเนาะว่าจะจวดจะจึ้งจะปังได้ขนาดไหนเนาะสาว โอเค สวย ไปกันต่อยาวๆ โอ้โห รอบนี้คือเลิศเลยเจอแม่ ก็ไปกันต่อเรื่อยๆเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ อะไรก็ได้ขอแค่แบบไหลเรื่อยๆทำกำไรได้ปังๆ ก็คือพอใจทั้งหมดแล้วเนาะ โอ้โห โอเค สวย นั่นแหละเลิศ จวดต่อไป โบกไว้อือหือ ไหลแน่นอนดอกนี้ อ้าว นึกว่าจะไหลต่อไม่ไหลต่อสังงั้นนะคะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นงานนี้เราก็จวดกันต่อไปเลย เรื่อยๆยาวๆสาว โอเคสวย ได้ไม่ได้อะไรยังไง จวดไปแม่ โอเค เน้นๆ มันต้องอย่างนี้ยังได้ต่อไปด้วยหูยยังสวยเลยสาว อือหือเลิศๆกันไปจากจุดนี้ มา เราก็ไปกันต่อยาวๆเลยก็แล้วกันเนาะ จวดเรื่อยๆจ้ะจวดเรื่อยๆ โอเค สวย ได้อีกไหมสาวรอบนี้ อือหือ ได้อยู่แล้วครับท่าน คือด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาจากมาจากการมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์นะเนาะ มันก็เลยแบบจวดจึ้งถึงใจขนาดนี้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไว้ด้วย ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยสาว งานนี้จวดยาวๆเลยจ้ะ จะได้ไหม โอ้ย เน้นๆเน้นๆไหลไปแม่ไหลไปรอบนี้ อือหือ โอเค สวย ได้อีกจากจุดนี้ โอ้โห เลิศเลย งั้นเราก็ไปกันต่อสิครับท่าน รอช้าอยู่ยาย ไหลจวดไปอีกจากจุดนี้ดอกนี้ โอเค เน้นๆครับผม อือหือ ได้อีกไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องสืบ ไม่ต้องสืบ ไหลเรื่อยๆ ไหลยาวๆเลยแม่ ยังได้อีกไหมรอบนี้ โอเค เลิศๆกันไปเลยนะจ๊ะ แป๊บเดียวได้กำไรมาเพิ่มอีกหลักพันเนาะ งานนี้เพิ่มเบ็ดแล้วจวดต่อครับ โอ้โห เลิศเลยจ้ะจุกแน่นอนงานนี้ไหลเข้าสกระเทิกกันปีแล้วนะจ๊ะงานนี้ลุ้นกันเรื่อยๆลุ้นกันยาวๆเลยก็แล้วกันเนาะสาวว่าจะจวดจะจึ้งจะปังได้ขนาดไหนเนาะ โอเคสวย ไหลยาวๆแม่ นั่นแหละจ้ะ จะได้อีกไหมจะจวดอีกไหม โอเคสวยเลยสาวมา ขอแบบเน้นๆเลยจ้ะจุดนี้ โอ้โหนึกว่าจะได้ไหลต่อไป มา ยาวๆกันต่อไปเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่ายังไงตัวหมุนฟรีของเรายังเหลืออีกเยอะนั่นเองเนาะ อืม จะได้อีกไหมเนาะจุดนี้ โอเคสวย ไปกันต่อไปกันต่อ อือหือ ดอกนี้ขอเน้นๆจ้ะ โอเค จวดไป เหลือตัวเป็นฟรีอีกแค่รอบเดียวรอบสุดท้ายแล้วเนาะ โอเค หมดเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่างานนี้สวยอยู่ได้กำไรนะจ๊ะเราก็จะเพิ่มเบ็ดแล้วก็ไปกันต่อเลยยังไม่จบเกมง่ายๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือเล่นตามนั้นใส่ตามนั้นได้เลยเนาะสาวรอบนี้จุกจึ้งถึงใจจวดไป แปดพัน กว่าเน้นๆเอาสิจ้าโอ้โห เน้นๆของแท้เลยแม่อ่ะได้อีกด้วยเอาสิเลิศจ้ะ ไหลต่อไหม โหไหลโบกเขาให้ แปดพัน โอ้โห จึงอีกแล้วจึงอีกแล้วดอกนี้มันเลิศจ้ะโอเค ไหลต่อไหมสาว มาบอือหือ โอเคแป๊บเดียวกำไรพุ่งไปที่ สองหมื่น กว่าไปแล้วนะจ๊ะ งานนี้ก็เยียวยาวกันต่อไปเรื่อยๆเลยแม่ ได้อีกไหมได้อีกไหม ขอเน้นๆเลยสาวโอเค เน้นๆจริงๆ แปดพัน กว่าโอ้โห จุกจึ้งถึงใจกันไปอีกแล้วนะจ๊ะจุดนี้รวมๆ สามหมื่น กว่าคือเลิศเลยใช้เวลาเล่นก็ไม่นานด้วยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากที่จะพลาดตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยส่วนเราไม่จำเป็นต้องเล่นต่อละสาวจบเกมถอนตังกันได้เลยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย